สวัสดีครับวันนี้เรามาดูอาการศรรั่วของ Honda City ครับที่ทำการตรวจเช็คนะครับเจอจุดรั่วที่ศรนะครับ เราจะ ทำการเปลี่ยนแล้วก็ลองเช็ครั่วดูครับ ดูอาการครับมันจะฟองขึ้นเลยครับเปิดออกมาไม่ต้องให้ <coughs> หานาน นะครับนี่คอมทำงานนะครับ คอมทำงานปกติ ความเย็นก็ พอมีนะครับ สงสัยว่าเพิ่งกำลังจะ มีอาการ นะครับรั่วที่ศร นะครับ เดี๋ยวเราไป นะครับ นี้ ดูที่ศรนะครับ ฝั่งไฮนะทีนี้ดูความเย็น พอมีความเย็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่มาก แสดงว่ามันกำลัง เพิ่ง เพิ่งเกิด สาเหตุ นี่ครับจุดรั่วต่อไปเราจะทำการ เปลี่ยนศรนะครับ เราจะทำการเอาศรตัวเก่าออกมานะครับใน ให้ระวังด้วยนะครับในขณะที่ถอดศรครับ เพราะว่าตอนนี้ผมพยายามจะขันทีละน้อยนะครับแต่ว่า จังหวะสุดท้ายมัน มันผิดพลาดนิดนึงครับมันก็เลย พุ่งออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว นี่ครับ ทำการ ถอดศรออกมาเนี่ยครับมันพุ่งออกมานะครับ ปกติต้องรอให้มัน ค่อยๆปล่อยออกมาทีละน้อยก่อนนะครับอันนี้ผมผิดจังหวะนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่า ยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็โชคดีไป ต่อไปเราก็จะทำการ เปลี่ยนศรตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ทำการ ดูระบบนะครับว่ามีจุดรั่วตรงไหนอีกบ้างครับ อ่ะคอยมาติดตามกันอีกครับ ตอนนี้เติมน้ำยาเช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยน สอน ฝั่งไฮนะครับความดันสูงนี่ครับ เงียบสนิทเงียบสนิท ไม่รั่วนะครับ ถือว่าผ่านครับเปลี่ยนสอน โอเคครับผม
นครนายก ก็บอกว่าโรงเรียนฉันน่ะมันปิดวันที่สิบแหมเขาก็จะไปเที่ยววันที่สิบเหมือนกัน ฉันก็เศร้าใจ วันนี้นายช่างใหญ่แล้วเนี่ย
นายช่างครับ
เก่งนะเนี่ย